อีกหนึ่งคันแล้วนะฮะคันนี้ไม่ใช่คันเมื่อกี้นะครับคันนี้คือคันใหม่นะฮะคันนี้คือ Nissan Figaro สีเทานะครับคันนี้ก็พร้อมใช้นะครับคันนี้ราคาไม่แรงมากนะครับ เราเป็นรถที่ทางด้านของ TNK เนี่ยกำลังจะเอามาปลุกปั้นใหม่นะฮะเราก็เลยขาย <coughs> คันนี้นะครับเป็นสภาพที่ถ้าเกิดเรื่องเครื่องนะครับแล้วก็ความสมบูรณ์แต่ความสมบูรณ์เนี่ยเป็นการสมบูรณ์แบบเดิมๆนะครับยังไม่ได้เป็นการ restore นะครับคันนี้นะฮะเราเสนอขายนะครับในราคานะครับ 1,450,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่กำลังต้องการนะครับหา Nissan Figaro สีเทาแล้วก็ยังไม่ได้ราคาที่แบบแรงมากนะครับคันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ท่านได้นะครับเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้นะครับ เหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่ารถยังไม่ได้ทำเนี่ยแต่เราก็จะมี warranty ให้ลูกค้านะครับ1 ปีไม่จำกัดระยะทางเสียที่ไหนกิ้งก้างหาผมได้นะครับผมก็ไปดูแลให้นะครับเราทางอู่เราเนี่ยมีรถสไลด์เองด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็ไปดูแลให้นะฮะ ไปสไลด์ถึงหน้าบ้านหรือว่าจุดที่คุณคิดว่ามันจอดเสียเนี่ยเราดูแลให้หมดทุกจุดนะครับน้องๆสาวๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่าขับพวกนี้แล้วเนี่ยขับแล้วจะเสียเมื่อไหร่นะครับตรงนี้อันดับแรกเนี่ยเราดูแลในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยให้ดี พร้อมอยู่แล้วแต่ยังไงแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสมีเอฟเฟกต์ได้แต่เราก็มีศูนย์บริการนะครับ Nissan Figaro ในการรองรับนะครับ ตรงนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับ ขอบคุณครับ